สวัสดีจ้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาทำ อันโอ๊ย ใบมะกรูด ซาวไอ้น้ำยาซาวน้ำข้าวปุ้นจ้ะ ใส่ เนื้อต้มน้ำใส่ใบมะกรูด กับใส่ คนอไก่เป็นหนึ่งก้อน จ้ะพอน้ำเดือด ใส่ อะไรวะดิ อยู่ตำพริกก่อน ตำพริกจ้ะพริกกับน้ำปูพริกสดเรานี่เนี่ย กับน้ำปู ที่จริงแล้วอะใส่ใบมะกรูดต้มน้ำใส่ใบมะกรูดแล้วใส่น้ำปลาร้าใส่ชูรสเขาก็แล้วแล้วเนาะ บางอัน บางคนเขาก็ทำอย่างนั้นกัน แต่ ของเรามากินมากินผักนะ เนาะ ชอบกินผักก็ต้อง เราก็ต้องใส่ผักมั่งอะไรมั่ง เห็นกันบ่จ๊ะ พริกกับน้ำปูใส่ ตำใส่ มันจะ พอเดือด ใส่แล้วแต่ผัก หนูจะใส่ผักปังจ้ะ ใส่ผักปัง โอ้ยหอม หอมกลิ่นน้ำปูใครว่าน้ำปูไม่หอมนี่ ไม่ได้เรื่องแล้วเนาะ สูตร น้ำปูมันก็ทำได้หลายอย่าง อันจะใส่ลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาด้วยจ้ะ ลูกชิ้นปลากาย มาจะเดือดแล้ว หอมหอม เดือดแล้วใส่อะไรตี้ ลูกชิ้นปลาให้หมดจ้ะ เฮ้ย น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าตำมั่วของเราคือเก่า หมดหมดไปหลายขวดเลยนี่เปิดใหม่ก่อน กะเอาเด้อจ้าน้ำเยอะน้ำน้อย นึกว่าขวดใหญ่แซ่บกว่าขวดเล็ก ขวดใหญ่มันจะเข้มข้นกว่า ใส่ ต้นหอมจ้ะ ใส่ต้นหอมไปแล้วรอเดือดสักพัก แล้วแล้วกินได้ ของจะอร่อยจะแซ่บไม่จำเป็นต้องทำนาน มันอยู่ที่ ปลาร้า จ้ะเสร็จแล้วเห็นบ่ง่าย น้ำปลาร้า น้ำปูผสมกันโอ้ยแซ่บอะไรปะนั้น น้ำดำๆสีดำๆนี่เนี่ยจ้ะของแซ่บเลยแหละไปเด้อไปกินขนมจีนกันจ้ะ